สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นจาก หนังสือมหาลาภมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เลขเด่น จากหนังสือมหาลาภงวดวันที่1มิถุนายน 2566 งวดที่แล้วเลขหน้าปกเข้านะคะ งวดที่แล้วเลขหน้าปกเข้า 30 ออก 03 นะคะ เรามาดูงวดนี้กัน เลขหน้าปกเด่น 6 กับ 5 นะคะ แต่ว่าแอดชอบหลัก 5 นะคะ ชอบหลัก 5 ถ้าเป็น 3 ตัวก็คงจะเป็นตัวนี้นะคะ เรามาดูตัวเลขข้างในเลยจ้า งวดที่แล้วปิดกั้นความคิดเห็นนะคะ ก็เลย ไม่ได้ยินคอมเมนต์มาเนาะ งวดนี้ก็เลยลองดูซิเขาจะปิดกั้นความคิดเห็นไหม ที่แน่ๆก็คือปิดกั้นความคิดเห็นเพราะว่าเลขหน้าปกเข้า และก็ที่งวดที่แล้วปิดกั้นความคิดเห็น ก็คือมี หนังสือมหาลาภแล้วก็เลขเด่นจาก รวมหวยดัง นะคะ เข้า 03 ตรงๆ อันนี้เขาวิเคราะห์รางวัลที่1นะคะ ของหนังสือมหาลาภหลักร้อยมา5กับ3หลัก10มา4กับ7แล้วก็ หลักหน่วยมา2กับ8ส่วนเลขท้าย2ตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาล หลัก10นั้นเด่น1กับ5ส่วนหลัก หน่วยนั้นเด่น2กับ3งวดนี้จะมา53หรือไม่ เรามาดูเลขข้างในเลยนะคะ เพราะว่าเอามาให้ชมแต่ ส่วนที่เป็นตัวเลขนะคะ เอามาให้ท่านชมแต่ส่วนที่เป็นตัวเลข เรามาดู ฟ้าประทาน หนังสือมหาลาภงวดนี้ นะคะ ฟ้าประทานให้เด่น6กับ2นะคะ ก็มี63 64 65 67ส่วน2ก็มี2 2แล้วก็24 25 27 ท่านพิจารณาดูนะคะ งวดที่แล้วเข้าหน้าปกนะคะ งวดนี้ก็เลย ส่วนมากจะมีเลขที่ตรงกันกับหลายสำนักนะคะ เลขที่ตรงกันกับหลายสำนักก็มี เลขคัมภีร์หวยนะคะ ที่ตรงกับหลายสำนัก เด่น3รอง5เด่น3รอง5อันนี้ตรงกับหลายสำนักนะคะ ส่วนเป็นเลขที่ชอบนั้นก็ คอมไว้นะ คอมเมนต์ไว้ด้วยสีส้ม เป็นเลขที่ชอบนะคะ ถ้าเลขมา5ก็มี1525นะคะ ถ้าเลขมา0ก็คือเลข50อันนี้เป็นฟ้าประทาน เลขคัมภีร์หวยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามา5แอดชอบ50นะคะคัมภีร์หวยหนังสือก็แพงขึ้น10 บาทนะคะ เป็นราคา50 บาท เลขผีบอก เลขผีบอกนะคะ เลขผีบอกมา1กับ6ตัวเด่นนั้นตรงกับฟ้าประทานเนาะ มาดูเลข มหาเลขธงชัย มหาเลขธงชัยนะคะ นี่เลขที่ขีดไว้นี่ค่ะ สีส้มนะคะ กับ85ที่ติด5ก็ชอบเลขติด5นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดพิจารณาดูดีๆนะคะ ท่านจะได้ไม่ผิดหวัง แต่ว่าเลขที่ตรงกันกับหลายสำนักก็คือเลข5นะคะ กับเลข8หรือจะเป็น580ต่อไปเจ้าพ่อมหาลาภเด่น7รอง5นะคะ กับ2 เด่น7รอง5กับ2โปรดพิจารณาดูดีๆนะคะ หลายสำนักนะคะที่มา5หรือจะเป็น52อันนี้เจ้าพ่อมหาลาภนี้ก็เคยออกตัวเต็งอยู่นะ52นะคะ เคยออกตัวเต็งอยู่ ก็คือเลข52ถ้าหลัก5แอดชอบ อันนี้ตัวนี้นี่จะตรงกันกับเลขของติ๊กฮีโร่นะคะ357เลขเหล็กไหล เลขเหล็กไหลนะคะเลขเหล็กไหล เลขเหล็กไหลก็ไม่เข้านะคะเลขเหล็กไหลงวดที่แล้วไม่เข้า หรือจะเข้างวดนี้ หรือจะเข้างวดนี้ พิจารณาดูดีๆนะคะ หรือจะเข้างวดนี้ฟันธงที่เลข5กับเลข6นะคะ ฟันธงงวดที่แล้วก็เข้าค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูฟันธงของหนังสือมหาลาภนะคะ เข้า03นะคะ นี่แหละ ก็แค่เข้าตรงนี้ที่เดียวนะคะกับฟ้าสั่งรวยกับเลขหน้าปก ฟันธงก็เข้าบ่อยนะคะ อันนี้เป็นเลขที่ชอบนะคะที่คอมเมนต์ด้วยปากกาสีส้ม05 05นะคะ ดูดีๆพิจารณาดูดีๆอันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ท่านชอบหรือไม่ชอบนะคะงวดที่แล้วฟ้าสั่งรวยเข้านะคะ ฟ้าสั่งรวยเข้างวดนี้ก็ขอให้ท่านพิจารณาดูดีๆนะคะ นี่ค่ะ อาจารย์เทพสถาพรมา8กับ5 เซียนเหนือเมฆมา2นะคะ เลขพ่อแก่มา9กับ7ฟันธงที่เลข0มี05นะคะ โปรดพิจารณาดูดีๆนะคะ ก่อนตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจ ขอให้ท่านจงโชคดี ขอให้ท่านถูกหวยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ท่านกดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอให้ท่านจงโชคดี อันนี้คือเลขหน้าปกของหนังสือมหาลาภนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ